ปย่าเพิ่งเดินมาจากโรงครัวนะ เนี่ยคุณสมจิตวันนี้เป็นวันพระนะคะวันนี้วันพระ นี่เราจะเงียบนิดนึงวันพระ น้องป่วยก็ กินข้าวอิ่มก็จะมานั่งคุยกัน นะนี่ คุณสมจิตเขาวันๆของเขา ถ้าไม่มีอะไรทำเขาก็จะอยู่คนเดียวนี่ไม่ได้เปิดเพลงอะไรนะเขาก็เต้นได้นะคะ เนี่ยชีวิตประจำวันของเขาเขาอยู่แค่เนี้ย ถ้าเราไม่ชวนคุยชวนเล่นอะไรเขาจะพูดคนเดียวเต้นคนเดียว อะไรของเขาพร่ำของเขาคนเดียวอะนะถ้าเราถึงได้เรียกว่าชวนให้เขาคุยให้เขากระตุ้นให้เขาพูด แหย่เขานะคะ ถ้าไม่งั้นเขาก็จะคุยเดียวเนี่ยเดินคุยทั้งวันเดินตากแดดทั้งวันนะคะ เนี่ย แต่ละคนเนี่ย กินข้าวอิ่มนะเขาก็จะนั่งกันอย่างเงี้ย พักผ่อนกันถึงเวลา จะมีความสุขอย่างเงี้ยนะ เนี่ยพูดคนเดียวแล้วก็เต้นคนเดียวนะไม่มีใครคุยด้วยอะไรด้วยหรอกนะอย่างเงี้ย นี่วันพระเราก็จะมีงานทำกันแต่ละจุดนะคะวันนี้วันพระ
เอารถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกจากรถขึ้นสะพานรถลงสะพานเอารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา เขาลงซักไม่เอาเนี่ยเอารถตุ๊กตุ๊กบรรทุกทางรถขึ้นสะพานรถลงสะพานเอารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา
นี่เราไม่ได้ทักเขานะเฉยๆ
บรรทุกทางรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวนิ่งเดียวอยู่ได้ นี่ภาษาดีหรือเปล่านะ ตุ๊กตุ๊กต้องจบเพลงนี่ได้ครั้งเดียวอ่ะ เออกูยังไม่ทันจับมือใครเลยเอารถ
เล่นคนเดียวเนี่ยนะ
บรรทุกทางรถขึ้นสะพาน
เนี่ยไม่มีใครเขาเล่นด้วยนะเขาเล่นคนเดียวเนี่ยเขาพูดเองเออเองแล้วก็เต้นเองเนี่ยในชีวิตประจำวันของคุณสมจิตเขาถ้าเกิดเราไม่ได้แหย่ไม่พูดกับเขา
รถลงสะพานเอารถเลี้ยวซ้าย เอารถ
นะคะเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
บรรทุก
ที่ทำไมวันๆนึง
รถขึ้นสะพานรถลงสะพาน
เพราะว่าทำไมว่าถึงได้
ซ้ายรถเลี้ยว
มีการแหย่คุยเล่นให้เขารู้สึกไอ้นี่เขาจะดูไม่เครียดตัวเองนะ ถ้าปล่อยเขาจะแบบเนี้ย สไตล์เขาจะเป็นอย่างเงี้ย พูดเองเออเองเต้นอะไรของเขาไป วันนึง เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยชีวิตของคุณสมจิต พูดเองเออเอง แต่ชีวิตเขาคือเขายังออกข้างนอกไม่ได้นะคะคือช่วยอะไรกับกอกแกกในเนี้ยในบ้านน่ะทำได้แต่ยังออกไป งานด้านนอกไม่ได้นะจะเอาไปไหนด้วยอะไรด้วยยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ วันนี้วันพระจะเงียบนิดนึงนะคะจะเงียบนิดนึงเพราะว่า อาจารย์หมอไม่ได้ เปิดรับเปิดอะไรนะคะวันนี้วันหยุดนะคะ นะ จะเรียกมาทำทำนี่ ช่วยเรียกบอกเขาทำอะไรเขาก็ทำนะคะทำ เล่น นะที่วันพระ เนี่ยจะนั่งรอ เวลา9 โมง เนี่ยวันนี้วันเราก็ ผู้ป่วยเรา ที่ว่าแข็งแรงช่วยเหลืออะไรได้เขาก็จะมารู้หน้าที่วันนี้วันพระเขาก็จะมา ช่วยกันเก็บกวาดนะคะใบไม้นิดนึงวันนี้เรา เก็บกวาด น้องอ้อมดีขึ้นเยอะเลยนะน้องอ้อม ช่วยงานในบ้านครูนี่เขาก็ต้องแข็งแรงต้องแข็งแรงก่อนนะคะถึงจะ มีงานด้านนอกนะคะ ถึงจะเอาไปได้นะคะช่วยกันในบ้านก่อนเราต้องดูด้วยว่าคนไหนที่แข็งแรงพอจะออกนอกช่วยไหมอยากไปช่วยนะพวกนี้อยากไปช่วยไปย่าบอกยังออกไม่ได้ต้อง ช่วยในบ้านเราช่วยได้อยู่นะคะแต่นอกบ้านเราต้องดูต้องคัดคนที่อยากไปนะคะว่าแข็งแรงไหม ทำอะไรได้ไหม แต่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะว่าอยากออกไปช่วยงานป้าย่ามั่งเลยเวลาอาจารย์หมอหรือว่าคุณหมอพาไปทำที่ไหนหรือว่า จิตอาสาด้วยนะคะก็ผู้ป่วยบางคนที่ป้าย่าพอจะคัดได้นะคะน้องวินจะเป็นหลักอยู่ที่นี่ให้นะคะ เพราะว่าเช้าๆต้องมีใบไม้มีอะไรนะคะเก็บขยะ พวกขยะนี่จะเป็นต้องขยะที่ ผู้ป่วยไม่มีสติทิ้งเรี่ยราดนะคะ น้องวินจะต้องเก็บทำ ไม่ได้เวลาเดียวนะน้องวินจะเก็บ2 รอบนะคะรอบเช้านะคะรอบเช้ากับ รอบเย็นนะคะ เช้าเห็นไหมจะมีเนี่ยพวกที่ทิ้งขยะหรือที่ ไม่มีสตินะคะก็มีสติจะไม่ทำนะคะ เพราะเรา จะมีจุดขยะให้อยู่จุดเดียวที่ทิ้งนะคะ ช่วงจะไปโรงครัวเราจะมีให้ที่จุดเดียวเราจะไม่มี แต่ละจุดไม่งั้นเขะขะเพราะเคยทดสอบมาแล้วนะคะจะทิ้งก็เรี่ยราดถ้ามีจุดเดียวคือจะจบตรงจุดนั้นจุดเดียวจะไม่ทิ้ง ใต้รถตู้ลูกน้องวินนู่นใต้รถตู้มีอีกชิ้นหนึ่งใต้รถตู้ นั่นแหละน้องวินจะเป็นหลัก น้องวินนะดูหน้าน้องวิน หน้าห้องน้ำป้าอย่าลืม ถัง ไม่ใช่ถังขยะ แล้วก็เอามาทิ้งตรงนี้แล้วเดี๋ยวเอาไปวางไว้ให้ป้าย่า ด้านหน้าห้องน้ำด้วย หนูปัดทุกวันหนูดูให้ป้าหน่อยบางคนก็ทิ้งขยะไว้เต็ม เนี่ยน้องอ้อมจะช่วยกันเนี่ยน้องอ้อมนี่อยากไปช่วยงานข้างนอกเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งความขยันตั้งแต่ละคนต้องดูด้วยว่าร่างกายเขาแข็งแรงไหมนะคะแต่ว่าใจช่วยก็ช่วยกันเกือบทุกคนนะคะเอาในบ้านเราก่อนเป็นหลัก พี่หน่อยนะคะพี่หน่อย นี่วันนี้วันพระเนี่ยเดินไปเก็บพวกใบไม้พวกขยะที่ผู้ที่ ป่วยที่ไม่มีสติจะทิ้งเรี่ยราดนะคะมันก็ต้องมี บ้านเราต้องสะอาดทุกวันนะคะเพราะว่า อาจารย์หมอสองท่านนี่รักความสะอาดนะคะเราลงมันก็เหมือนอยู่บ้านเราเองอะนะคะเหมือนอยู่บ้านเราเอง ช่วยกันดูแลเนี่ยสวยนี่ก็มาช่วยกัน เก่งมากเห็นไหมคะจะช่วยกันอย่างเงี้ยว่าผู้สูงอายุที่ยังไม่ค่อยมีแรงดีก็จะนั่งกัน รอกินยากันก็นั่ง คุยไปอะไรไปคนไหนเขาแข็งแรงเขาก็จะมาช่วยกันทำอย่างเงี้ยค่ะเพราะบ้านเรามีมันเหมือนกับอยู่บ้านเราเองอะตื่นเช้ามา มีงานบ้านทำกันแบบเนี้ยอยู่บ้านอาจารย์หมอก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันนี่ อยู่ก็ช่วยกันคือว่าเขารู้กันไงเห็นแล้วจับไม่กวาดก็มาช่วยกันเนี่ยคุณป้าด้วยนะคะนี่เป็นผู้ป่วยนะแต่แข็งแรงนะ เก่งมากเลย เก่งมากเลย คุณสมเจตก็เป็นบางอารมณ์เนี่ยนี่ไปถอนนี่แหละ ถอนผมออกให้น้อยแล้วเนี่ย คนเนี้ยทำงานต้องมีค่าจ้างคนเนี้ยมีคนเดียวแหละเนี่ย <laughs> ทำงานต้องได้เงินถ้าไม่ได้เงิน โอกาสจะทำให้น้อยมาก มากน้อยมาก นะคะเดี๋ยวส่วนบนตึกนะคะส่วนบนตึกนี่ก็เป็นของ น้องเปียกนะคะน้องเปียกจะดูแลบนตึก พวกผู้ชาย ข้างบนด้านบนของหน้าที่ของพี่เปียกนะคะพี่เปียกดูแลข้างด้านบน ส่วนล่างของป้าย่าก็จะดูแลกันทุกคนช่วยกันนะคะช่วยกันหมดด้านล่างนะคะ ด้านบนจะเป็นของน้องเปียกนะคะของน้องเปียก เนี่ยพวกที่แบบนั่ง สภาพยังไม่ค่อยดีก็จะนั่ง เอาสภาพดีนะคะสภาพดีก็ช่วยกันนะคะช่วยกันอาจารย์หมอ ไปง่ายแล้วมีอะไรจะช่วยกันตรงนี้นะคะ ทำงานช่วยกัน เนี่ยเขาเห็นว่าจีบไม่กว่าเขาก็ช่วยทำแล้ว ส่วนต้นไม้ก็จะเป็น หน้าที่พี่ลุงนะคะพี่ลุงจะ รดต้นไม้ให้ ถ้ารดเช้าเย็นไม่ต้องรดถ้ารดเย็นและเช้าก็ไม่ต้องรดอย่างเงี้ยฮะดูสภาพดิน กับหน้าที่รดต้นไม้ดูแลเพราะว่าต้นไม้ แม่เอามาให้เยอะ ก็จะลงไว้ตามจุด รอลงรออะไรอีกหลายอย่างหลายอย่างนะคะยังไม่ได้ลงอีกหลายจุดยังไม่รู้จะลงตรงไหน บ้างนะคะ พวกไม่มีสติก็จะเดินเพ่นพ่านเพ่นพ่าน ไม่ได้ว่า ช่วยทุกคนนะคะแต่คนไม่มีสติก็ต้องอย่างเงี้ยนะคะ